Hotel Rwanda เรื่องราวเริ่มต้นในปี 1994 ในประเทศรวันดา ซึ่งกำลังเกิดความตึงเครียดระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ฮูตู และทุตซี พอล รูเซซาบากินา ผู้จัดการโรงแรม DES Mille Collines ในเมืองกิกาลีได้รับการแนะนำให้รู้จักกับชีวิตประจำวันในรวันดา ก่อนที่สงครามจะปะทุขึ้นในเวลานี้ พอลมีชีวิตที่ค่อนข้างสงบ สุขพร้อมภรรยาเทเชียนาและลูกๆของเขา ความตึงเครียดทางชาติพันธุ์ระหว่างฮูตูและทุตซีเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อรัฐบาลฮูตูเริ่มใช้สื่อในการปลุกระดมและเกลียดชังทุตซี ทั้งนี้กลุ่มฮูตูที่อยู่ในอำนาจได้เริ่มใช้ความรุนแรงต่อชาวทุตซีอย่างเปิดเผยและต่อเนื่อง ทำให้เกิดการลอบสังหารหลายครั้ง ซึ่งนำไปสู่การเริ่มต้นของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ภายในไม่กี่วันหลังจากนั้น การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของชาวทุตซีเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว กลุ่มกองกำลังฮูตูที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเริ่มฆ่าล้างทุตซีอย่างไม่เลือกหน้า โดยเฉพาะการโจมตีในเมืองกิกาลี เมืองหลวงของรวันดาทุกคนที่มีสายเลือดทุตซีถูกจับหรือฆ่าด้วยวิธีที่โหดร้าย เมื่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เริ่มรุนแรงขึ้น พอลตัดสินใจที่จะพาครอบครัวของเขา และผู้คนที่เขารู้จักไปที่โรงแรม DES Mille Collines โรงแรมที่เขาทำงานอยู่ โรงแรมนี้กลายเป็นที่หลบภัยของผู้คนจากการถูกโจมตีจากกลุ่มฮูตูพอลใช้ความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ฮูตู เพื่อรักษาความปลอดภัยของผู้ที่มาอาศัยในโรงแรม พอลต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายในการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้คนในโรงแรม ทั้งเรื่องการขาดแคลนอาหารและน้ำ ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นจากกลุ่มฮูตู และการตัดสินใจที่ยากลำบากที่จะต้องเจรจากับเจ้าหน้าที่ทหารฮูตู เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป เขายังต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ทหาร และผู้ที่มีอำนาจเพื่อแลกกับการปกป้องผู้ลี้ภัย เมื่อสถานการณ์ในโรงแรมเลวร้ายลง พอลต้องจัดการกับความตึงเครียดระหว่างผู้ลี้ภัย และเจ้าหน้าที่ฮูตูที่คอยตรวจสอบ และข่มขู่ เขายังต้องรับมือกับความกดดันจากภรรยาและลูกที่หวาดกลัวความไม่แน่นอนในอนาคต รวมถึงการรับมือกับการขาดแคลนทรัพยากรพื้นฐานในโรงแรม ในระหว่างที่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยังคงดำเนินต่อไป พอลได้รับการช่วยเหลือจากองค์กรระหว่างชาติ โดยเฉพาะจากทหารของ United Nations ที่เริ่มเข้ามาช่วยเหลือในบางส่วน แต่ก็มีข้อจำกัดในการเข้าไปแทรกแซงเนื่องจากสถานการณ์ที่ซับซ้อนและขัดแย้งในพื้นที่ แม้ว่าพอลจะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้หลายร้อยคน แต่เขาก็ต้องเผชิญกับความสูญเสียและความเสียใจจากการที่บางคนในโรงแรมไม่สามารถรอดชีวิตได้ ในขณะเดียวกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของทุตซีในพื้นที่อื่นยังคงดำเนินต่อไป และหลายครอบครัวต้องสูญเสียสมาชิกไป เมื่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สิ้นสุดลงในปลายปี 1994 พอลได้กลายเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องในฐานะผู้ช่วยชีวิตในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของรวันดา แต่เขาก็ยังคงรู้สึกเสียใจ และไม่สามารถลืมสิ่งที่เกิดขึ้นได้แม้จะมีการช่วยเหลือจากเขา ในฉากสุดท้าย พอลได้รับการยกย่องและขอบคุณจากผู้รอดชีวิตจากโรงแรม พวกเขายังคงจดจำความกล้าหาญและการเสียสละของเขาในการช่วยชีวิตผู้คนในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด